หยุดจอม
ประมาณนี้นะบุญ นี่บ่
เออ
ขึ้นก็ขึ้นเลยจิ บ่ขึ้นสิตายเด้อบ่จิ
เอาจากสองหลุม ก็พอได้
บ่บ่ กินลงไปบ่ดิติ
เออ
กินหาปีหน้าแล้วก็ เหลือเฟือแล้วก็ จอมเด้
นี่คือจอมยุทธเด้
เอ้าตะคงตะไคร้สู มาขึ้นได้บ่ขึ้นตายได้ติ มันยานตายก็ขึ้นอือเนาะ เออครับ
พอดีฝนจะตกพอดี
แม่นไม่ต้องหด ไม่ต้องหดยากเลยใช่ไหม
ฮะโอ้
ใช่ไหม
มาอีกแล้วของมาอีกแล้ว
ไหนล่ะ
สั่งดีจังเลย
สมัยเวียงบุญพิมพ์บอก แอน แอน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 มาเด็กสิ คืออย่างวะ
มาสิแล้วมาดูมาชม ชมแล้วมาดูมาชม
แอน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 
มาชมแล้วมาชมมาดู
นี่อย่างวะ
เอออันนี้ทาหัวข้าววลีบาทนี่
แมนที่สังหยังหยังวะกิริบ่นี่
น้ำมันทาหัวเข่า
บ่ได้คิดตัวบ่ แต่มึงดูตัวบ่
ไอ้ลูกโอ้ย
เป็นคนบ่
ป้าเหลี่ยมเธอ
โอ้มันหยังวะ ฤาษี ตัวนี้ ฤาษีลิงดำบ่มึงดูนี่
ยาทาหัวเข่าตา
ฤาษีลิงดำบ่
หมอชี หมอชีวา
อืมหอมเลย
หมอชีวา
เอา ลิงดำดูเต็มบ่
เข้ามาให้งานก่อนโอ้ยฝน
ไปไป
ย่านฟ้า
ฟ้าฝนใหม่เนี่ย
ย่านฟ้าย่านฝน เข้าทางนู้นอ้อมมาทางนี้ ไข่ใหญ่ เจ้าของหามา เขามาขายไข่เล็กให้ก็ซื้ออีก ก็คนมันมากเนาะ ก็คนมันมากเนาะ เอาไว้นี่ก่อนยาทาหัวเข่า ต้มข่ากินแรง พริก พริกฉัน สุกแล้ว เดี๋ยวเก็บเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ผักแพรวผักคาด อีตูอีติง